สวัสดีครับแบตเตอรี่ที่ผมสั่งได้มาถึงแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ สิบเซลล์นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น แบตเตอรี่ที่แถมมากับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าที่ซื้อนะครับผม นี่ครับเวลาซื้อก็ ต้องดูขั้วแบตนะครับ ดูขั้วแบตอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับตัวนี้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราลองไป ทดลองใช้งานดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะมา
สำหรับนี้ก็คือใบตัดหญ้านะครับ อันเล็กก็คือที่แถมมากับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้า อันใหญ่ก็คือที่ซื้อมาครับจะมาลองดูว่า มันจะใช้ดีหรือเปล่า นี่ที่แถมมาประมาณสิบห้าเซนนะครับผมความกว้าง นี่อันยาวที่ผมซื้อมานะครับ อันนี้จะประมาณยี่สิบห้าเซนครับผมตัวนี้ นี่ครับเราจะมาประกอบใส่ตัวนี้อันเล็กจะประมาณนี้ครับที่มากับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้า แล้วก็อันใหญ่ก็จะประมาณนี้มันจะยาวนะฮะเดี๋ยวเราต้องถอด อ ที่บังหญ้าออกนะครับผม ที่บังเศษหญ้าออกครับผม เราจะทำการหมุน คิวออกก่อนนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะใส่เข้าไปใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะถอดที่กันหญ้าออกนะครับผมที่บังหญ้า ที่บังเศษหญ้าแล้วก็มีตัวนี้มันจะมี น็อตตัวหนึ่งครับขันออก ขันเอานอกออกแล้วก็หมุนนิดนึงมันก็ออกแล้วครับตัวนี้พอออกง่ายอยู่ครับ ต่อไปแล้วก็ใส่ฝานี่เข้าไปครับ แล้วก็เอา ใบตัดหญ้า อันใหม่มาใส่ครับ ก็ขันให้ แน่นให้ตึงมือก็พอนะครับไม่ต้องแน่นมากครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ใหญ่ยาวกว่าเยอะอยู่นะครับผม นี่ครับนี่เราเอานี่ออกใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราก็จะเอา เอาอันใหม่มาแทนนะครับผม ว่าอันนี้มันจะติด ใบตัดหญ้านี่ครับจะเอาของ เครื่องตัดหญ้าครับผมเครื่องตัดหญ้าเครื่องยนต์มาใส่ครับ เราจะมาใส่ตรงนี้ฮะถ้าใส่ ใส่ตรงนี้มันจะ ไม่ติดกับตรงใบ ใบตัดหญ้านะครับผม ขันใส่ขันน็อตใส่ฮะผมลองแล้วมันหลวมฮะเดี๋ยวก็ต้องหาอะไรมา มาพันข้างในแล้วก็ค่อยขันใส่อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้มันหลวมฮะ นี่ครับผมหา ยางในรถยนต์ฮะ เดี๋ยวยางในรถยนต์มา พันใส่ สักรอบสองรอบแล้วก็ ค่อยขันใส่นะครับมันจะทำให้แน่นไม่ขยับนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ขันใส่แล้วมันจะ พอดีครับผมไม่ขยับแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองตักดูนะครับ แนะนำให้ใส่ หมวกกัน ตัดหญ้าหรือแว่นตาด้วยนะครับผม ก็รู้สึกใช้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามันใบมันใหญ่ขึ้นครับ มันจะทำให้เวลาตักตักได้โล่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตักได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ
อ่านี่ครับ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะครับ ตัวนี้จากการที่ใช้งานจริงสามครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งผมใช้งาน ประมาณ สี่สิบนาทีครับ ฝนตกซะก่อนครับ แล้วก็ครั้งที่สอง ก็ใช้ ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะฮะแบตเตอรี่นี้ยังใช้ได้ประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะฮะแต่ก็ยังไม่หมดนะครับ แล้วก็ครั้งที่สามครั้งที่สามก็พอๆกันครับสองชั่วโมงครึ่ง เอ่อแล้วก็ เอ่อ เจอเจอปัญหานิดนึง ก็คือครั้งที่สองครั้งไอ้ครั้งที่สามฮะครั้งที่สามผมใช้ต่อเนื่อง ใช้จน เอ่อ เกือบชั่วโมง ประมาณสี่สิบกว่านาทีครับ แล้วเครื่องแบตเตอรี่มันร้อนแล้วก็มันตักเองด้วยฮะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยฮะมอเตอร์ มันร้อนแล้วก็มัน ตักการทำงาน แล้วก็ต้องพักสัก เอ่อ สิบ สิบห้านาทีแล้วก็ ทำงานใหม่ แล้วก็ใบพัด ใบพัดนี่ก็ใช้ดีนะฮะ ใช้ดี ตักได้วงกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็ เอ่อ ก่อนก่อนหน้านี้ฮะใช้ใช้ใบพัดเล็กนะครับ ตักได้ประมาณ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบห้านาที แล้วก็พอเปลี่ยนมาใช้ใบพัดใหญ่ ตักได้ ประมาณสิบแปดนาทีนะครับผมลองจับเวลาดูนะครับเพราะว่าตัวใหญ่มัน มันเอ่อตัวใหญ่ขึ้นน้ำหนัก เยอะขึ้นแล้วก็ทำให้มันกินไฟเยอะครับเวลาใช้แล้วก็มันต้องใช้กำลังเยอะขึ้นเลยทำให้ ไฟมันหมดไวขึ้นครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวนี้ดีครับใหญ่ บังเศษหญ้าอะไรได้ดีนะครับ ตัวนี้ จะอันเล็ก อันเล็กเวลาใส่มันก็ใส่ติดนะครับ เลยเปลี่ยนจากของเครื่องตัดหญ้าฮะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆบ้านไหนมี หลังบ้านจะ ตักหญ้าอะไรนิดๆหน่อยๆก็ โอเคนะครับ แนะนำ ซื้อติดบ้านไว้ก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าใช้ตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกนะฮะประมาณ ประมาณยี่สิบนาทีประมาณนี้ฮะตัดทีละนิดหรือถ้าจะจะตักเยอะขึ้นก็ซื้อแบตเตอรี่เพิ่มนะฮะ แบตเตอรี่ตัวนี้ เอ่อตอนแรก ผมจะสั่งใหญ่กว่านี้ฮะแต่ก็กลัวน้ำหนักมันเยอะกลัวเวลาถือมันไม่สะดวกฮะแต่ มันก็ไม่ได้หนักฮะ ถ้าเป็น เอ่อเพื่อนๆคนไหนที่มีกำลังก็แนะนำให้เป็นสิบห้าเซลล์นะฮะ สิบห้าเซลล์มันจะ หนักขึ้นประมาณสามขีด เอ่อตัวนี้เป็น เก้าพัน กรัมนะฮะ ตัวนี้ สามพัน กรัมไอ้ซับตัวนี้เก้าร้อย กรัมฮะ ตัวนี้สามร้อยกรัมฮะแล้วก็ถ้าเป็นตัวใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงก็ประมาณ เอ่อ หนึ่งพันสามร้อย กรัมประมาณนี้ฮะ มันจะตักได้นานขึ้นนะฮะ แต่ก็ ควรควรจะให้พักมอเตอร์บ้างนะครับ ประมาณตักไปครึ่งชั่วโมง พักประมาณสิบนาทีสิบห้านาที พักคนด้วยพักมอเตอร์ด้วยนะครับ มันจะทำให้อยู่ได้นานนะครับผม ใครสนใจแบตเตอรี่แล้วก็ ไปพัด ไปตัดแล้วก็ที่การนี้เดี๋ยวก็ผมแนบไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ